เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลสมัยสามัญสมัยที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนานครแม่สอดค่ะ
คณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดย นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล นายธีรยุทธฉันติกุล นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สารติ และนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพัฒนานครแม่สอด ซึ่งได้รับการมอบหมายจากทางดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด โดยมีนายรณกฤษก่อประภากิจ ประธานสภาเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอด นายพงษ์พัฒน์พยอมยนต์ หัวหน้าสำนักปลัด รักษาการรองปลัดเทศบาล เป็นเลขานุการสภา และมีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ครบองค์ประชุม โดยในส่วนของราชการเทศบาลนครแม่สอด มีปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองงาน หัวหน้าส่วนการงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาล เข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมชั้น สี่ บุษราคัม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก รายงานข่าวแจ้งว่าการประชุมครั้งนี้เพื่อพิจารณาเห็นชอบ โครงการก่อสร้างสระว่ายน้ำชุมชน ที่มีมาตรฐานที่ดี เพื่อใช้ในการแข่งขัน การฝึกซ้อม การส่งเสริมการเล่นกีฬา การพัฒนาทักษะและเทคนิคของกีฬาว่ายน้ำของนักเรียน เยาวชน ประชาชน รวมทั้งโครงการต่างๆ เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นเทศบาลนครแม่สอด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก